ลอดช่องเชวิดกองอโหแมนจานขอโม้หน่อยละกันจีบนี้ไอเอลมี่เขายังเลงอยู่เป้งหนึ่งเป้งสองเป้งสามเป้งสี่เป้งห้าโอ้โห That motivation to not, and not get with him No matter how you wanna go flat on your face So like, relax, I'm spilling these rats, long as you feel them Till the day that I drop, you'll never say that I'm not killing them บอลว่ายัางไงไอบอลไก่หรือเปล่าบอลมีงออกไปแล้วโอ้แม่งเลือดเต็มโอ้ยทีล่าว่ายัางไงครับตอ,อนนี้ไอเหี้ยกูยเริ่มเก็บคอแล้ว when you're